เจ้านกกาล่าคู่นี้ ขาประจำครับ ลงมาขอกินทุกวันทุกวันแต่กินทีหลังเขา ชอบมาเล็ม กินเมล็ด ตัวเจ้ามาก่อนทุกครั้งก็เจ้านี้ กินอิ่มหนำสำราญนะอ้วนท้วน แต่ชอบมาตัวเดียว แล้วก็สักพักก็มาเป็นฝูงๆพอฝูงๆก็จากไปเขาก็อยู่ตัวเดียวอยู่คนเดียว นี่ ไม่คลุกคลีคลุกเคล้ากับเจ้าสองตัวนี้ อ้วนท้วนตามๆกัน ไม่ยอมไปไหนครับ อยู่นี่แหละอยู่หลังบ้านของลุงนี่แหละ ความสุขเล็กๆน้อยๆในสวนหลังบ้านครับ ในวันที่อากาศแจ่มใส แดดออก จ้าในวันนี้อากาศ 26 องศาครับวันนี้ที่บ้าน อาทิตย์หน้าก็เข้าหน้าร้อนแล้ว วันที่1 ธันวาคือเป็นวันที่เข้าหน้าร้อน ตอนนี้ก็เขียวชอุ่มอยู่ตอนนี้ อีกไม่นานครับเดือนมกรากุมภาก็ กลายเป็นสี แห้งแล้งเริ่ม เหลืองเริ่มแห้งไปแล้วอากาศใบไม้ แต่ตอนนี้ก็กำลังเขียวอยู่ ไปไม่มีอะไรมากครับคือแค่บรรยากาศในสวนหลังบ้าน นี่ครับตัดเพิ่งเสร็จ เนี่ย ตัดด้วยมือนะครับตัดด้วยมือเนี่ยเขาเรียกว่า English box ครับ ตัดด้วยมือเองเลยอีกตั้งเยอะเลยที่งานลุง ที่ต้องตัด ดัดทุกปีครับ ถ้างั้นไม่ได้เลย ปล่อยไว้ไม่ได้เขาจะตัว ต้นสูงเกินไปแล้วก็จะ รกรุงรัง ถ้าไม่ตัดทุกปีจะไม่ได้รูปร่างทรงที่สวยงามแบบนี้ครับ นี่ ไปอีกฝั่ง ฝั่งขวามือเนี่ยฝั่งนี้ก็ ลุงจะเริ่มตัดวันนี้ถ้ามีเวลานะให้ตัดวันนี้ฝั่งขวามือเนี่ย เหลืออีกยาวไกลครับ ยาวไกลยาวไกลที่ต้องตัดเยอะเลยงานครับเยอะมากเลย ไปดูเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวมาตัด ต้นไม้ต่อ เพิ่งจะเริ่มต้นงาน อุปกรณ์ครับก็มีเท่านี้แหละอุปกรณ์แล้วก็มีกรรไกรมือตัดอันเล็กอันหนึ่งครับแล้วก็อันนี้แหละ ใช้เวลาครับใช้เวลาตัด คงเป็นเดือนเพราะว่าลุงก็ไม่ค่อยมีเวลา บ่ายๆก็ไปทำงาน ได้ทำก็จริงๆก็วันเสาร์อาทิตย์ บางครั้งก็ไปไร่ครับไร่ก็ไม่มีเวลาอีกแล้วโอ้ <laughs> เยอะเลยงานครับ ก็เป็นค่อยไป นะเนี่ยอุปกรณ์ครับค่อยตัดไปเนี่ยหนีไปเรื่อยๆเรื่อยอย่างเงี้ย ให้ตรงๆให้แน่นๆ ต้องตัดทุกปีถ้างั้นเราทรงสวยทรงจะไม่สวย คงไม่นานหรอกอีก2 ปีครับ2 ปีก็ขายที่กันขายย้ายไปอยู่ที่ไร่กัน คงจะขุดเอาไปด้วย นะดูก่อน ถ้าเขาเกิดนะครับ นี่ ก็จะได้หน้าตาขึ้นมาอย่างนี้นะ โอ้ ใช้เวลาหน่อย <laughs> โอเคนะครับผมลุงก็ขออนุญาตทำงานต่อก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สวัสดีครับผม